โอ้โห อย่างไกล
Showdown.
เฮียสไนรัดบทไม่ได้ไกลขนาดนี้
ใช่
Defeat your enemies.
สเกลอะผมว่าสเกล น่าจะ work สุดทั้งด่านเนี่ย
It's all I ask.
เดี๋ยวผมเอาสไนเดี๋ยวตาเปลี่ยนตาหน้าเอาสไนครับ
เราไป team shot ดีกว่า อืม
โอ้ยเฮียด้านหลังมาโอ้ย ไอ้เฮียไม่ได้มอง
อืม
ไม่น่าเล็งเลย
ลุมลุม team shot อยู่เหมือนกัน
Guardian down.
เออกำลัง team shot แม่งเลยเมื่อกี้ พอละพอละ
1 minute.
นั่นแป๊บนึงกำลังไปช่วย
Time to prove yourself.
ช่วยซ้อนช่วยซ้อน เฮ้ยมึงบินอย่างนี้เลยเหรอ
Gained the lead.
โอ้ยไอ้เฮียฟิวชั่น
สมมติ Heavy 20 Heavy 10วิ
You're nearly there. Fight on and claim victory. 30 seconds remain. Finish them.
ไอ้ยมีคนจอยมาละ
10 seconds. End them.
Guardian down. Guardian down.
2 for 1. Numbers don't lie. This round is yours.
<laughs> เหรอ
Round 2. No time to rest. You're in the lead. You wage war like a true titan.
โอ้ย
เอ้า ไม่โดนนะผมโดนวอเทค
โดนตัวหนึ่ง
โอเคฆ่าได้อยู่ เฮ้ย คนนั้นสุดยอด
1 minute. You have this.
ข้างหน้าเลยนู่นน่ะวิ่งไปนู่นละ
เดี๋ยวผมอ้อมให้
Keep it up, and victory is yours. This is amazing. 30 seconds stand between you and victory. Now make it rain.
เฮ้ยเอาตอนนี้โดนแล้วโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
Numbers don't lie. This round is yours.
คืออะไรจะไปต่อเอ้า ไปตาย
มีผมใช้ snipe แล้วนะ
Round 3.
โอเค
You have match point.
เฮ้ยคุณนั่นยิงอะไรก็ แม่นนะ
Win this.
มันไม่อยู่ที่ปืนก๊อตโลอยู่ที่คนก๊อตโล
ไม่ อยู่ที่คน
นี่
เปิดซูเปอร์ไปเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ย แต่มันมีให้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมลองเก็บไว้ใช้
ไอ้เฮียดียังไม่เปิดซูเปอร์ อย่าเข้าไปตรง heavy อย่าเข้าไปตรง heavy อย่าเข้าไปตรง heavy
ฮะ เออ เห็นละกำลังมาช้าๆหมดสักทีสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียไม่ตายเหรอ ไอ้เฮียเปิดซูเปอร์สวนเลยไม่ตายเออดีเจ๋งเจ๋งเอา
เอาเฮ้ย อยู่ดีเว้ยไปต่อยกำแพงเฉย เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย
1 minute. You have this. Finish them. Oh no! <laughs> You killed them more than they killed you.
มึง
That's all I ask. But keep it in the Crucible, please. You're all business when it comes to straight-up fights, aren't you?
กูเปลี่ยนเป็น snipe แล้วมึงก็ยังยืนให้กูยิงกันนะ
Good.
เอ้ยแต่ไอหมุนนี้ขึ้นไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวจบเลย เออแรงอะ อืม คือถ้าคุณอั้นไม่ชวนผมก็นู่นอะ control
เปลี่ยนเป็น shotgun ละ <laughs> เปลี่ยน ด่านไกลๆค่อยใช้ให้กัน
ไม่ใช่แนว
ไม่ด่านไกลๆเมื่อกี้ด่านไกลเอาเลย
อืม
ซอสไนดักไป สไลด์ยิงโดนเฉย <laughs> ฟุกชิบหาย
ไอ้ยฝีมือฝีมือ
เลยต้องเปลี่ยนเป็น steady hand ด้วยเลย
อืม
เออพูดถึง steady hand ลบไปปะวะ
เฮ้ยทีมเดิม <laughs> ทีมที่เจอตาแรกอะ
ด่านไหนดูดูให้ผมหน่อย
ด่านไอแปซิฟิก้า
ไม่ไม่หมายถึง ที่จะเล่น
แต่ด่านนี้ใช่ไหม
จะได้เปลี่ยน
อืม โอ้โห ด่านนี้ snipe ก็ได้ หรือจะ shotgun ก็ได้ดวงอาทิตย์ที่มีซีอยู่ตรงป่า
อ่า Convergent
เอ้ยไม่ใช่ว่ะคอนเวอร์เจนต์
Showdown.
ผมสไนรัดหมดนะ
โอเค
Defeat your enemies. It's all I ask.
ไป ยึดบียึดบีน้ำตกใช่ไหม อืมใช่ตรงบีอะตรงไอ้แท่นไอ้บีตรงกลางอะ
ข้างนอก
อืมอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย อะเฮฟวี่อีก4 วิ
Guardian down.
You're in the lead. 1 minute. Won't be long now.
อย่าให้กูเอาจริงไอ้สัตว์
หลัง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 อยู่ข้างหลัง สวยสวยเฮ้ย
30 seconds remain. Finish them. 10 seconds. Take this.
Guardian down.
You've won the round on points. Well done. Round two. No time to rest. You're in the lead.
เอา heavy ไปเลยเอาไม่เอากันนะผมซื้อดาบ
<laughs> ผมไปเก็บ ผมไล่ตัวหนึ่งอยู่
1 minute. You have this.
อยู่ตรงผมมันน่ะ ออกกระสุนโอ้ยไม่มี
ไม่ตกเลยกระสุน
30 seconds stand between you and victory. This is amazing. Keep it up, and victory is yours. Double down. 10 seconds. Bring it home, Guardian. I can't argue that.
สวัสดี
สวัสดีครับ
The round goes to you.
ครับ
Guardian down.
เอ้า <laughs> เขาไปเจออาบาเลส เล่นโชว์ดาว
Round three. You have match point.
ไม่
ใช่ เอ้ยเล่นเล่นเปล่าเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำ
Win this.
แย่งกันไปเลยเว้ยเอ้ยไม่ต้องแย่งกัน
ไม่เอ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำกัน ขอเห็นตัวมันก่อน
You're in the lead.
เฮ้ยเฮง สมัยเปล่าสมัย
What can stop you if you fight together? Nothing. 1 minute. You have this. Your strength is an inspiration to us all, Titan.
เฮ้ยโอ๋ง
Guardian down.
อ่ะ
Guardian down.
30 seconds stand between you and victory. One final push and victory is yours.
อืม
10 seconds. End them.
ว้ายว้ายว้าย
<laughs> กำลังจะยิงกอดคลิป
เจอซันไน headshot เข้าไป ว้ายเลยมึง
You killed them more than they killed you.
เอื้อ
That's all I ask. But keep it in the group,
ไอ้เหี้ยเอ้ย
please.
แม่งช็อก แม่ง snipe ไอ้นั่นช็อกเลย
You're all business when it comes to straight-up fights, aren't you?
คือเอ็ม เคยเล่นพวก ROV พวก .A อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใน
Good.
Play 5ไม่เคยเล่นเว้ย เขาบอกมันอยู่นี่ใช่ไหมที่
ช็อกเลยมึงช็อก